รู้ก่อนสมัครงานไปสมัครงานต้องเตรียมอะไรบ้าง สมัครแล้วไม่ตกงาน อย่างที่ท่านทราบในคลิปที่แล้วการสมัครงานคือการนำเสนอศักยภาพของตัวเราเองให้นายจ้างได้เห็นว่าเหมาะสมกับตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัคร และมี2ข้อใหญ่ๆที่นายจ้างใช้ในการคัดคนเข้าทำงาน ก็คือภาพลักษณ์และความสามารถ ใครอยากชมรายละเอียดย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผ่านมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาดูกันครับว่าในการสมัครงานเราต้องเตรียมอะไรบ้าง เป็นเรื่องพื้นฐานที่เราต้องเตรียม แต่ทุกคนมักจะมองข้าม ยิ่งในยุคของเทคโนโลยีที่ทำงานแทนคนได้แทบทุกอย่าง คนตกงานและแย่งงานกันจำนวนมากเนื่องจากโรคระบาดและปัญหาเศรษฐกิจโลก ด้วยเหตุนี้การที่นายจ้างจะรับใครสักคนเข้าทำงานต้องคิดเยอะเพราะทุกอย่างคือต้นทุน ฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่เราไม่เตรียมตัว ยิ่งเตรียมตัวดีโอกาสที่นายจ้างจะรับเข้าทำงานก็เพิ่มมากขึ้นครับ ลองไปชมกันครับว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างในการสมัครงาน 1. อุปกรณ์ที่ใช้ในการสมัครงาน ก่อนที่รูปแบบการสมัครงานจะเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิตอลเต็มตัว การกรอกใบสมัครแบบกระดาษก็ยังใช้งานอยู่ ฉะนั้นอุปกรณ์ที่จำเป็นก็หนีไม่พ้น ปากกา น้ำยาลบคำผิด ไม้บรรทัด และกระเป๋าใส่อุปกรณ์เป็นต้น มันคงดูไม่ดีแน่ถ้าเราไปสมัครงานแล้วยืมปากกานายจ้างในการกรอกใบสมัคร 2. การแต่งกาย การแต่งกายนอกจากจะสะท้อนถึงบุคลิกภาพ และสร้างภาพลักษณ์ให้ดีขึ้นแล้ว การแต่งกายที่ถูกกาลเทศะก็สร้างคะแนนได้เยอะทีเดียวในการสมัครงาน 3. ข้อมูลในการกรอกใบสมัคร สิ่งที่นายจ้างใช้พิจารณาว่าจะเรียกสัมภาษณ์หรือว่ารับเข้าทำงานก็คือข้อมูลนี่แหละครับ ใครเตรียมข้อมูลได้ดีและถูกต้องก็ถือว่าเป็นต่อในเรื่องของการสมัครงานได้เช่นกัน ข้อมูลในการสมัครงาน เช่น ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลการศึกษา การฝึกอบรม และประสบการณ์ในการทำงาน เป็นต้น 4. การกรอกใบสมัคร อย่างที่บอกนะครับ ก่อนที่การสมัครงานจะเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัว ลายมือที่เขียนแล้วดูดี และการกรอกข้อมูลที่ถูกต้องไม่ตกไม่หล่น ถือว่าสำคัญมากๆครับ ส่วนการกรอกข้อมูลใบสมัครทางเว็บไซต์ ก็จะเน้นการกรอกข้อมูลให้ถูกต้อง อย่าลืมนะครับ ข้อมูลทุกอย่างต้องเป็นไปตามความจริง 5. กิริยามารยาทไม่ว่าจะเป็นมารยาทการทักทายสวัสดีแบบไทย การตรงต่อเวลาในการนัดหมาย การนั่งการยืนหรือท่วงท่าวาจา หรือการกล่าวลาและอื่นๆอีกมากมาย สิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้ล้วนเป็นตัวสะท้อน ความเป็นตัวเราบุคลิกภาพ หรือศักยภาพที่อยู่ในตัวได้ครับ 6. การพูดคุยการสื่อสาร การพูดจาที่มีน้ำเสียงไพเราะชัดถ้อยชัดคำ สีหน้าท่าทางที่เต็มไปด้วยความสุข หรือการพูดคุยด้วยความเฉลียวฉลาด รู้จักพูดได้ใจความและสรุปสาระสำคัญได้ สนทนาด้วยความนอบน้อมและให้เกียรติ ที่สำคัญอย่าลืมเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตัวสะท้อนความเป็นตัวตนของตัวเราได้อย่างดีเลยครับ นี่ก็เป็น 6 สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนไปสมัครงาน เพื่อเพิ่มโอกาสให้นายจ้างเรียกสัมภาษณ์หรือรับเข้าทำงานครับ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้เป็นข้อคิด การเตรียมตัวดีกว่าการไม่เตรียมอะไรเลย สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการรับชม สวัสดีครับ